สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาใส่กุ้งกับ น้องๆนะครับ แบดังปึงนะครับ เลิกงานแล้วก็มาหาอยู่หากินครับผม ใส่กุ้งไว้มื้อเช้าเพื่อได้นะครับไว้ตะเฮ็ดกุ้งเต้นหรือว่า ตำกุ้ง ตอนเช้านะครับผม เนี่ยก็เป็น บ่อน้ำธรรมชาติหลังโรงงานนะครับอยู่ชลบุรี บ่อวินชลบุรีนะครับ เป็นป่าเป็นเขา บรรยากาศดีนะครับ น่าสิมีป่าอยู่นะครับแต่ว่า บ่เคยมาตกเบ็ดจักเถื่อ เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของ การใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อปลาดุก คิดว่ามันน่าสิเข้าอยู่นะครับเพราะว่า เห็นเขาใส่มาหลายเทื่อแล้วก็เขาก็ได้อยู่ ก็เลยลองมาใส่เบิ่งนะครับเด้อ
รอเบิ่งมื้ออื่นเขาบ่
เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าสิเป็นจังได ต่อไปก็สิเป็นการ ว่างกับดักกุ้งนะครับ โดยแบดังปึงนะครับผมอ้าวลุยเลย หาหมองมันมาเหมาะ ระวังแขนนะเว้ย <laughs> ย่างขึ้นมาเหลือขาเดียวด้วยเฮ้ย เป็นจังไดนายพันเป็นตะคือบ่มื้อนี้
คืออยู่กันฝนบ่ตกก่อนเด้อ
เป็นตะได้กินกุ้งหรือได้กินไอ้ไว้ๆมาๆเนาะ
กุ้งอยู่ใน100%เลยกุ้ง
ติดตามกันนะครับผมเนี่ย ท่านนายพรานน้ำเพิ่นกำลังใส่อยู่ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการใส่กุ้ง บ่ได้กินหน่อยก็ได้กินหลายแม่นบ่ครับผม
แม่นแม่นครับผมมื้อนี้ ใส่ดีทีกันโลด
กับดักเขาหลายอยู่เนาะ ประมาณจัก50อันนะเนาะ เนี่ยครับเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศหลังเขา อันนี้ย้อนแสงจักหน่อยหนึง เนี่ยฟังเนี่ย ข้างหลังก็เป็นปลา ผักพายหรือว่าผักกันจองนะครับเด้อ สามารถเก็บได้ แต่ผมบ่ค่อยมักปานใด
ยาวเรื่อยๆ
มาใส่บอนี่จักเทื่อแล้วครับนี่นายพันทหารน้ำ
2-3 เทื่อแหละครับ เวิร์กแจ๋ว
ใส่กับดักกุ้งด้วยอาหาร ปลาดุกนะครับผม โอ้มีกบพร้อมวะเฮ้ย
ครบ
มีกบก็มีกบก็มี ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว
เขาป้า
โอ้แสดงว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นี่นี่ปลาเนี่ย น่าจะมีปลาใหญ่อยู่นะคิดว่านะ
ปลาคอปลาลูกคอกันแล้วนี่ท่าน
โอ้ เปิดถ่ายตั้งแคมป์เนาะก็จะแจ๋ววะ
โอ้น้ำขึ้นเลยในทางนี้
เอ้ยนี่รับยังสุดยอด ใส่ไปใส่ไปผมยางไม่ได้แล้ว
เอาใกล้ๆกันนี่แหละ
ใส่ได้วะ มองหาละ ที่เกินไปวะหรือว่าจังไดพอดี
เอาผู้เดียวเรียกกันเลย เขาเซ็นไส้ 3 คน
จัดไปครับ จัดไป
อ้าว เดี๋ยวอาวุธกันอาวุธเบิดแล้ว เอาไปทาง
เหลือจักอันแล้วอาวุธเฮา
เดี๋ยวหยุดเสียนหารครับ
ใส่นี่กับพ่อเราบ่เฮาหรือว่าจังได
ตอนนี้กับพ่อแล้วครับผม
นึกว่าเสียมาเพิ่มพ่อเราเนาะ
พ่อแล้วครับผม
เดี๋ยวกุ้งเพิ่นสิดับ
ไม่อย่างเขาว่านี่
ไม่ตกปลาหรอวะนี่นะ เสียบมาเสียบมา อะ น้ำนี่ก็บ่เลิกนะครับเลิกประมาณสัก
เพียงข้อนี่แหละ
บ่ถึง
ถึงกลาง
นี่ดอก แต่กลางๆมันก็ ที่ประมาณข้อ บ่เลิกมาก เพราะกาลงอยู่ครับ อ้าวแล้วหรอครับผม
ได้แล้วครับผม
อ้าว ใส่แล้วเราก็ มืออื่นนะครับ เฮาก็มาติดตามว่า สีได้หน่อยหลายๆนะครับผมจาก ทีมงาน แบดังปึงรอติดตามครับผม
แก้ว
วันนี้นะครับ ก็เป็นยามมื้อเช้านะครับได้มา ยามกับดักกุ้งแล้วครับผม ติดตามต่อครับว่าสิได้หลายได้หน่อย เป็นไงท่านอาจารย์
คือครับคือครับมันนี้
โอ้ยมันมีแขนเนาะเฮาเนาะ
อ่า
<laughs> โอ้ใส่บ้างนะ
เอาอีกหน่อยอยู่
โอ้ยพอได้อยู่นี่ได้อยู่นี่ ปลาหรือหวกวะ โอ้ยกุ้งตัวเนี่ยปลา
กุ้ง เก็บเล็กผสมน้อย
แก้วแก้วแก้ว
สุดยอด ว่าเดี๋ยวมาใส่ดุนสิบ่ บ่เขา
มันฝนตกก่อนแล้ววะเนาะ
ขึ้นฝนก็ตกแนวบ่เขาเลย นี่
อู้ไหลๆเว้ย ปลาซิวนะ
ปลาหลายผด
บรรยากาศยามเช้านะครับผม เช้ามืด มืดอีหลี
นี่ก่อน ฝนมันตกก่อนนึกว่าได้
คือว่ามองหา
ฮะ
คือว่า
เดี๋ยวเบิ่งกัน
น้ำเลิกไม่ค่อยเขาเนาะ
ฝนมันตกขึ้น
เอามาขึ้นฝนตกว่ะ เสียดาย คือว่าตอนน่ะ
ได้อยู่ทางนี้
จังไดก็รอติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวถาเบิ่งตัวกุ้งกันครับผม นี่แหละครับผลงานของเมื่อคืนนี้ ได้พอได้กินอยู่ครับผม กุ้ง ตัวใหญ่เลยครับ ปลาซิวเนี่ย จะได้เลือกออกนะครับ
ได้
ฝากติดตามช่องแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ขอบคุณครับ